ที่เรียนว่า
เอิ้นไผ่สะก่อน
เย้
เอาเลย
เอาแล้วเอาแล้ว ครับวันนี้วันหยุดคึดอยาก ปลา สาของ ฟาร์มธวัชชัยครับ
นี่นี่ไปวัดใจ
นี่ท่านธวัชชัยนะครับฟาร์มเจ้าของสระ กับนินน้อย กับ จ่าสิบเอก
ทิปโทษแล้วตัว
สิบโทแล้วครับเลื่อนเลื่อนขึ้นนะ
สิบโถย
โอ้ยอ่ะ
อะไรครับเรื่องมีแต่ เพิ่นมากินเพิ่นมาแต่ทางไกลเลยนี่
นะครับ เลือดใหญ่นี่
แค่อยู่ได้ปิ้งปลาอยู่ แต่ขึ้นไปทั้งแถวโฮมหวานี่ได้ได้ขาหมู
ที่หนีบมือเลยนี่ แขนหนีบมือตัวในยเพชร
เบิ่งพาไปเบิ่ง โอ้เจียวเพิ่นก็ตำแล้ว
อ้าวมัน มัน
ตำแล้วครับ
ตรงนี้
แจกกดไหลปั๊บเลย แจกเสียแจก
นี่ครับเพิ่นผลงานเพิ่นได้มาโอ้ยปลาคอ
ออกในบัก
ตัวนี้ปลายี่สบ แม่นเลยเนาะ ยี่สบ
จบมันจัน มิดซีดีเลย
ปลาอยู่นี่มีแต่รุ่นใหญ่ๆนะครับปลาพวกปลาปึงปลาบึก ปลานิ่นซีพี หลายอยู่
ปลาดินทอสิบี
อืม
เออไม่ให้จมน้ำตัวละ
ไผ่บักใหญ่เลยครับ
ได้โชว์เบิ่งดิคือว่าได้โชว์เบิ่งกะ
ตำเลย
ตำเลยนั่น
อย่าไปวนเลย
อ่ะ
ตำเหี้ยเจ้าเลยนั่น
มันอยู่ในแหเด้อ
อยู่ในแหเลย
เห็นไหมท่านปักคือว่าได้โชว์ได้เบิ่ง
คนที่อย่าไปวน
เอาขึ้นมาโชว์เลย
เอาขึ้นมาเบิ่ง
โอ้
เดี๋ยวโอ้ยมันเมื่อยก่อน
บ่
เออ
หาเฮ็ดไป
ไปเดี๋ยวนี้
คนที่คนไปใส่ดีว่า
โอ้
ตำมันตำแห้งเลย
บ่ บ่บ่ปึงกับบ่บึกครับ
บึกบึกบึก
บ่เบิกนั่นเนาะ
บ่
อ่า
ถาเบิ่งนะครับเด้อ โอ้จะเป็นเฮ็ดคลิปถือจังหวะพอดีบัด
ประมาณหาลูกปลาสิทำขอนสิ
อ่า
ทำขอน วันชิ้นในห้องเลยผมจุดอย่างเนาะ
โอ้
ได้ประมาณห้ากิโล เออ
สิบปุ๊บ
พุ่นละ
หกเจ็ด
บางเจ็ดกิโลแปดกิโล
อืม
เออ
กิโล
พอเสือเอาสิ่งมาสั่งเบิ่ง
เออ
เดี๋ยวเอาขึ้นมาก่อน เดี๋ยวขึ้นมาอะไรวะ
นักเสื้อบุ้ง
โอ้ยไผ่บักใหญ่เลย
แต่ว่าของบ่ออก
บ่ตามก็หาโลแม่นบ่ดุนนี่
เออหาโลกขึ้น
ไผกัน คันคันไผ่แบบนี้
อืม
หาขึ้นรอบ เย็บแปดพุ่นละ นี่ละตัวตัวใหญ่ก็หมู่
ตั้งแต่ตั้งแต่สองปีผมมึงยังต้องสี่กิโลบ่แห้งเลย
บ่บ่ ตัวเอาขึ้นนี่นี่บ่ได้กินได้นี่บ่ได้ขึ้นได้กับเจ้าเอาไว้คือเก่า ปลาตัวนี้
เออนั่นแหละ
นี่ละตัวนี้ล่ะ
เออมันบางสี่กิโลพุ่นเลย
ทานก็ ทานก็ล่างกาแบบดีเลย
มันสองปีบ่แห้ง
กล้าพอไหม
กล้าพอไหม บรรยากาศอยู่ใต้ร่มแก่ครับ
พอให้ไหม
บรรยากาศตัวละ
ปลาจะเบื่อ
เดี๋ยวถาเบิ่งนะครับเด้อ เหมือนนะครับเด้อมึงหันก็ลืมทายโอ้ยเพิ่นลงไปละ
เห็นในคนหนึ่งท้ายก่อน
กูยังสู้อยู่แบบนี้
เดี๋ยวถารุ่นครับ
ให้พอตัว
ถารุ่นเบิ่ง ที่มันบ่อนมันหันไผ่บักย้อยเลย
เอ้าพูดได้บ่
ท่านถือแสดงว่าแหหมานแฮง
เออทิ้งให้แน่
กระติกกระติก โยนโยนไปแล้วเนี่ย
มันโตโน่นะเจ้า
<laughs> โตโน่เขาลอยขามโค้งเลย <laughs> กระติกแดงอีกซะหน่อย
เอ้ยดีเว้ยไก่นี่
นอนจอมไหน
หน่อย ไปจับ ไปจับ ไก่ไก่ ไปจับไก่ แค่ละมองเห็นนี่เนาะ เห็นไหม ละมอง
เดี๋ยวคนให้ตัวหนึ่งมาแรงเอาไปเลย ไงซ้ำนี่ล่ะให้เลย
ทำไมอ่ะ
แม่น
โอ้ สงสัยพอปักเสียอนุมัติเลย
พอดูให้เลย
โอ้ใหญ่สำนีมาดิ
แต่
ตัวดูให้ไปตัวหนึ่งเลย
อย่างนี้ ไปจับ ไปจับ ไก่ไก่
ติดอ่างติดอ่าง
ไก่ แค่ละมองเห็นนี่เนาะ
เอาลูกในบ่ตัวนี้
อย่าง
เอาเลยลงเลย
อย่างวะ
แมงขาแมงขา กินอย่างละเอาห้วยเกลือ
เนี่ย
จังแสบ
สุกแล้วบ่
เอาห้วยเกลือจังแสบ
เดี๋ยวเดี๋ยว เช็คก่อนสุกหรือยัง
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้จับได้ให้ให้นี่มันด้วย
อีกก้อนนึง
งานตัวเท่าหน่อยไปจับมาเลย
แต่
เท่าอีกตัวหนึ่งพวกนี้ให้ตัวหนึ่ง
ไปจับมาให้นี่เดียว
เออเดี๋ยวพวกนี้
เบิ่งก่อน
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เบิ้งที่ละพูดพูดพูด
มาครับมาแล้วครับ
ละ
ไม่มีตีดี
เดี๋ยว
แหม่บ้าอะไร
เดี๋ยวเออท้องท้องคุณพวกนี้ได้ลูก
นัดแหขึ้นมาบ่
ต้อยนี่ต้อยต้อย
หลากมาแล้วครับ
เอามือออกเอามือออกมือออก
มาเลยครับเรือ ไผ่ใหญ่แห้งได้บ่หัน
อยู่วะ
อยู่บ่ตอน ถือก็ว่ามัน
เตียงเลย
ถือก็ว่ามันแข่ล่ะ มันนอนบ่นอนมันแหบ่
มาหมุนนะมันก็ยังมันฟู
หรือมันอยู่นอกแหบ่
นั่นไป จับไก่เป็นดีเลย
แลนน้ำตีนแหอยู่
แต่ว่าติดมาอยู่
กูก็เบิ่ง
ถือก้อนบอก
เป็นนี่นี่แหละ
ออกแล้ว ออกตอนไผ่นั่นคือ เนี่ยทำหนึ่งเอามันบ่อยู่หรอกปลาตัวใหญ่
เดี๋ยวตัดมาเบิ่งเพิ่นกำลังปิ้งปลาเลยครับเด้อ อืม โอ้ แบบดีเลย
เดี๋ยว ไปถือมือเลย
เฮ้ยมันดีมันดีของเด้อ
บรรยากาศ ลมหนาว
ไอ้ฝนตก
บ่ซ่าเนี่ย
อืม ทูดนะโอ้กอดเมฆท้องฟ้า
ครับผม มันเป็นซ่านี่เลย
จำใจ
โอ้พวกนี้ปล่อยเลยเฮ้ยชิดรักด้วยนี่เฮ้ย ปลาตัวก็ไก่ ปลากี่กระถูดป่ะเด้อ
อ้าวไม่ปลา
บ่มี
เออ
ตาย
มันหว่อนบ่ใหญ่ไหม
มันก็ออก
หว่อนออกบ่ว่างั้น
ไอออกไปเลย
อยู่ไปมาทำหนึ่ง
บ่
ปลาตัวใหญ่
โอ้บ่อยู่เลย อ่ะ
บ่อยู่บ่อยู่
โอ้ยไฟบ่ใหญ่ยังบ่อยู่เลย
หมอเวตีนมันหันก็หลายอยู่
บ่ สุดยอดเนี่ย
ต้อมต้อมต้อมเขามันหัน <laughs> โอ้ย
คลิปทำคลิปไปนี่เนาะ
อืม โอ้ยบ่แม่นถือครับบ่งั้นนี่บ่แม่นเด้
บ่อยู่
มันออก
แหบ่อยู่
กับไผเห็นเห็นเลยน่ะตามที่
ตัวใหญ่พอ
ถ่ายลงเบิ่งหั่นนี่
ก็บึกนั่นละ
ปลาปลาบึก มาไหม มา โอ้ย
โอ้ย มันเศร้าเถอะ
เอาละครับเด้อเดี๋ยว เพิ่นสิเอาอีกอยู่ จักบัง
น่าบ่บัดนี้เนาะ
ต่อไปนะครับต่อจากนี่ละต่อกันนี่ละเดี๋ยวขออนุญาตพัก เฟียมจักหน่อยก่อน
บินไปเลี้ยง